DPW 260
620 เอาเป็นว่า
อ่ะรุ่นนี้จะแจกให้
ครับผม
แต่เราจะต้องเล่นเกม
เล่นยังไงดี
เบาจิกล้าท้าลองใส่ได้ให้ไปเลยค่ะ โอ้โหมันง่ายแสนง่ายมากนั่นแปลว่าวันนี้พี่เจมส์จะมาตามหาซินเดอเรลล่านะคะ
ครับ
ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นผู้หญิง หน้าตาดี มีบิลใบเสร็จซื้อรองเท้าจากเบาจิยอดเท่าไหร่ก็ได้ หนูขอ 5 คนขึ้นมาลุ้นกับเกมนี้แล้วคุณได้รองเท้าคู่นี้ไปแน่นอนอ่ะมาเลยค่ะ 5 ชีวิตขึ้นมาเลยค่ะ ขอด่วนขอเร็วขอไว
1 2 3 และ 4และ 5 6 5ครบแล้วใจเย็นครับเราเดี๋ยวโอ้โห
เร็วปะล่ะเร็ว
เชื่อเลย มาขนาดนี้
พี่คนนี้ก็วิ่งเหมือนกันหมอคู่นี้ แต่วิ่งแล้วได้ซองได้สร้อยติดไม้ติดมือทุกวัน
อันนั้นวิ่งราวครับผม
วิ่งราว 5 คนนี้เดี๋ยวให้พี่เจมส์สัมภาษณ์ชื่อเล่นนะแค่ชื่อเล่นพอ
ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ พี่ขวัญ
เอ้ยมาสู่องค์เอ้ย
บอกแล้วคนต่อไปชื่ออะไรครับพี่ มองตาคืออะไรครับ
ฟังมงชื่อหน่อง
พี่น้อ
พี่หน่องคุณระวังพี่หน่องเอาขนตาโบกคุณเสีย
ง
อีก3 วันไม่เหลือ อันนี้ต่อขนตาปลอมมา
อ้าวทำไม
มีอายุการใช้งาน3 วันถ้วน
โอ้
เสียไปเป็นหมื่น
เจ๊เอ๋ชื่ออะไรครับผม พี่กิฟต์
พี่กิ๊ฟเป็น VIP ด้วยนะพี่เจม
ใช่ครับ
ซื้อเยอะซื้อเยอะ
ใช่ครับ
ทำอะไรนะ โอ้กอดให้ได้ไหม
อะไรนะ
อยากกอดไม่ได้
อ๋ออยากกอดไม่ได้
ไม่ได้ ชื่ออะไรอ่ะทำไมถามเขาสิ
เอาบอกถามชื่อก่อน
ชื่อผิงค่ะ
น้องผิง
อืม ทำไมถึงชอบ
ชอบนานแล้วอยากกอดหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เรา
โอเคไหมครับ
โอเคไหมเราชื่อตี้
โอเคค่ะ
มีสามีและลูกแล้วอยากกอดบ้างได้ไหม
ไป ไปเลยครับ
<laughs> เอาคนสุดท้าย
ชื่ออะไรครับ ชื่อแพรว
พี่แพร เมื่อกี้มาเล่นเกมกับเราด้วย
อ๋อเมื่อกี้เล่นเกมแล้วเหรอครับ
ใช่
คำถามจุกจิก
ห้าสาวนี้
ครับ
พี่เจมส์จะตามหาซินเดอเรลล่าในการสวมใส่รองเท้าจากเบาจิคู่นี้หนึ่งคนที่ใส่ได้พอดีที่สุดรับคู่นี้ไปเลยโอเคไหมคะเกมนี้มันช่างง่ายแสนง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากคนแรกก่อนเลย
อ่ะ อ่า ครับ
เริ่มจากคนแรกก่อนเลยมาค่ะ จะบอกว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานผู้หญิงนะนั่นแปลว่าคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติคือพี่นี่เอง
อ่า
<laughs> ทรงเกียรติมากๆทรงเกียรติมากๆเดี๋ยว
อ่ะ เรายอมจำนนเลยไหมครับ อ๋ออาจจะพอได้ เป็นการ
โอ้ยอันนี้เพิ่งสอยมาเลยปะคะเนี่ยเพิ่งซื้อมาปะ เพิ่งซื้อมาปะเพิ่งซื้อมา
โอ้
การใส่รองเท้าใส่ไปมองหน้าไปด้วย
มีกระพริบตาด้วยนะ เป็นการใส่รองเท้าที่เซ็กซี่ที่สุดเลย
มีคำถามถามว่านี่สีปากหรือกินต้มโค้งมาคะ
เขานิยมความวินเทจครับผม ใช่เขาเลยทาไทยทิพย์มาหน่อย
<laughs> คุณเกิดทันคุณไพทิพย์ด้วยเหรอเอาล่ะ
<laughs> ตอนนั้นเอาไปผสมน้ำกิน
นี่ถามจริงใส่ได้ไหม <laughs> ข้างในมียัดป้าโอเคมันอาจจะต้องปลดเชือกนิดนึงนะคะที่เหลือขาเกมนี้ง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่แค่ใส่ได้ให้ไปเลย
ไหวไหมครับเนี่ย
ซึ่งจริงๆอาจจะบอกว่าเป็นไซส์มาตรฐานผู้หญิง
อ่ะ
แต่ต้องดู โอ้โหดูการยัด
มันใกล้พังแล้วนะครับ
ถ้ากล้องสามารถซูมได้คือตอนนี้นิ้วด้านหน้าเป็นเยี่ยงนะคะเป็นเยี่ยงนี้นะคะโอ้โห โอ้โห เราถามเขาดีกว่าเขาไม่ผิดศีลห้าแน่นอนพอดีไหมคะ <laughs> ข้างหน้าเท้าอย่างนี้อีกนิดเดียวเล็บขบแล้วค่ะแต่มันพอดีมากค่ะโอเคปรบมือให้หมายเลขหนึ่
เย้
ง น่ารักมากถอดก็ดีนะคะถอดก็ดีค่ะขอบคุณมากค่ะเอาล่ะเอารองเท้าไป
ทาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะให้
คนที่สองพี่สาวของหนู ขนตาทำที่ไหนทำไมอายุการใช้งานมันสั้นขนาดนี้คะพี่ อ๋อ199ก็จะได้ประมาณนี้
โอ้
ชีวิตแต่ซื้อของเขาจะเยอะเชียร์แต่ทำขนตา199เหรอคะ
อ๋อ
เอา ไปได้
เราเอาตังค์ที่ใช้ขนตามาซื้อรองเท้าเบาจิไงครับ
อย่ามองหน้าบ่อย อยากหย่ากับสามีที่บ้านเลยอ่ะ ใส่ได้ค่ะ
อ่ะ
ใส่เลยใส่เลยโอ้โหไปแล้ว คาดว่าเขาจะตอบว่าพอดีเช่นเดียวกัน
อ่า
โอ้โหคุณพี่ ไอ้นี่คือหนอกนิ้วก้อยพี่ที่มันสะแงะออกมาใช่ไหมคะ ดีนะรองเท้าก็คุณภาพเยี่ยมหงอกสะแงะเลย อ่ะ
โบราณนะ
ถามพี่จากใจแบบไม่ผิดศีลห้าพอดีไหมคะใส่เบอร์
โอ้โห
เบอร์นี้เลยพี่ใส่โอเคขอบคุณมาก
อ่าครับ
ถือว่าพอดีของพี่เขาแต่พอดีสำหรับพี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า อ่า
ปรบมือดังๆให้คนที่สองด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังค่ะพี่เขายังใส่ไม่ครบเลยขอบคุณมากค่ะ
เขาใส่ครบทุกคนก่อนครับ
ไปขอบคุณค่ะ
ครับ มา
คนต่อมามาค่ะ จะบอกว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานก็จริงแต่เราดูความพอดีมากที่สุดนะคะ
อ่ะ
เป็น VIP จะไม่ทำอะไรมากนะคะค่อยๆใส่ใช้เวลาได้เต็มที่เฮ้ย เอาวะ
เฮ้ย
เอาเว้ย
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าสองคนแรกเขาระเบิดรองเท้าเราไปแล้ว
เออขยายแล้วขยายแล้ว เฮ้ยอันนี้ถือว่าน่าจะได้ ถือว่าน่าจะได้นะ โอเคขออนุญาตดู
อืม
คุณพิเศษมากเลยอะเจมส์จิมาบีบนวดเท้าให้คุณน่ะ
อืม
happy มากเลยนิดนึงนิดนึงนิดนึงพอดีไหมคะ พอดีนะคะโอเค ถือว่าเต็งและเข้าเต็งเข้าเต็งขอบคุณนะคะปรบมือนะให้หมายเลข3อ่ะคนต่อมาน้องผิงผิงมา
ครับ
ผิง โอ้
อ่ะ
ดูจากคู่ที่ผิงใส่แต่ผิงลองก่อนผิงลองก่อนอาจจะได้
ผิงว่า
อาจจะได้
เฮ้ยแต่ว่าโอเคเลยนะผิงใส่รองเท้าเบอร์เดียวกับพี่เลย ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่มีนะแซวเล่น
ผิง พี่ว่าไม่ต้องพยายามหรอกลูกเดี๋ยวรองเท้าพังใส่ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะปรบมือ ยอมรับโดยศิโรราบและคนสุดท้ายมาค่ะ คนสุดท้ายมา คิดว่าได้หรือไม่คะ ไม่คุยยัดเยียดชีวิตเข้าไปในรองเท้าเฮ้ย เอา ยากแล้วยากแล้ว อ่ะขอใส่ข้างนึงค่ะ
อ่ะแป๊บนึงนะครับเน็ตกิน
คุณอายุ24เองไม่ใช่เหรอคะ ทำไมชีวิตคุณมันดูยักยอกขนาดนี้คะ
ช่วงนี้นั่งพับเพียบบ่อยครับ
อ๋อ โอเค จะบอกว่าก็ใกล้เคียง
ก็ใกล้เคียง
กับคุณพี่เมื่อสักครู่นี้แต่จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ไปสำหรับความพอดีของเรานะคะสำหรับความพอดีของเราเพราะฉะนั้น
อ่ะ ครับ ครับ เราก็เลยต้องวิ่งรอบที่นี่3รอบใครวิ่งเร็วสุดชนะ <laughs> ใกล้ไป
ซึ่งคนวิ่งนำคือเจมส์จินะคะโอเคขออนุญาต
อ่ะ
อุ๊ยตายแข็งแรงมากยกเก้าอี้มือเดียว และคนที่เป็น the winner ได้รองเท้าจากเบาจิในคู่นี้ได้แก่หมายเลข
ทำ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 
คิดว่าหมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ พอเถอะค่ะหมายเลข3ปรบมือ และแน่นอนสิ่งที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ถอดออกมาค่ะ
อ่ะ
มันไม่มีความจำเป็นต่อชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วนะคะคุณใส่รองเท้าจากเบาจิรุ่นนี้ไปเลยค่ะ DPW 620 หนูพูดถูกแล้วใช่ไหมโอเคแล้วคู่นี้ไปทิ้งเลยค่ะ ทิ้งได้เลยนะคะโอเค
เอ้าเขามองตามไปไหน
<laughs> ใส่ให้เรียบร้อยลองชนะเลิศทุกอันดับของเราเดี๋ยวมีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะง่ายมากๆเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแรกนะคะที่นำขึ้นมาเสิร์ฟให้สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของพี่เจมส์นะคะขออนุญาตเราจะไม่มีการถ่ายรูปบนเวทีนะคะแต่ว่าจะถ่ายภาพรวมขอเป็นกล้องกลางของเรานะคะโอเค
ครับ ครับผม อ่า
มายืนคู่กับพี่เจมส์เป็น The Winner ในรอบแรกันี้ปรบมือดังๆให้
เชิญคร บ
The เนอร์ด้วย ขอพอยเท้าหน่อยได้ไหมคะ ที่เหลือทั้งสี่คุณถ่ายกันเอิกกระเลิกมากคุณไม่เอาของรางวัลขอบคุณมากค่ะ คุณเอาของรางวัลด้วยอ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายกับ the winner ก่อนอ่ะรองชนะเลิศรับเสื้อไปเลยจากบาวจินะคะ ทั้งหมด 4 ตัวเดี๋ยวไปแบ่งสีด้านล่างกันได้ โอเคไหม ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ได้ไหมคะ ขออนุญาตแจกเสื้อให้ครบทุกคนแล้วจะได้ถ่ายอีกหนึ่งช็อตเนอะอ่ะขออนุญาตมอบให้เลยนะคะ
อ่า
ให้พี่เจมมอบให้พี่เจมมอบให้ โอเค และเราโชว์เสื้อบาวจิค่ะ
โชว์เสื้อนิดหนึ่งครับ
และถ่ายภาพกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ มองกล้องหนึ่งเกมแรกจบไปด้วยความเรียบร้อย เดี๋ยวมาลุ้นเกมที่ 2 ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค ปรบมือดังๆให้กับ 5 ชีวิตบนเวทีของเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมาก
ขอบ